สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัดปลาหมึกกินกันนะคะกะเพราปลาหมึกจ้า ทำเองกินเองค่ะ เอามาผัดที่ร้านกาแฟค่ะ เตรียมเครื่องปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีชูรส มีรสดี มีน้ำมันหอย เตรียมใส่ถุงมาเรียบร้อย กะเพราปลาหมึกเสร็จแล้วค่ะ ผัดเองกินเอง กินแค่มื้อเดียวค่ะ สองคน หน้าตาก็น่าทานนะคะ ทำเองก็ต้องชมตัวเองนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ แล้วจ้า อร่อยไหมคะ อร่อย เออ อย่างนี้น่าทำให้กินหน่อย ทำสุดฝีมือเลยนะเนี่ย อืม คำใหญ่ๆไปเลย อ้าว อ้าว อื้อหือ กินด้วย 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 อร่อยมากผัดปลาหมึก ข้าวเจ้าไม่พอครับ ต้องต่อด้วยข้าวเหนียว กินข้าวกันเข้ากัน อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ อืม เผ็ดน่าดูเลย ข้าวเหนียวกับผัดปลาหมึก เออ <laughs> อื้อหือ จิ้ม โอ้โห อร่อยครับ กินง่ายอยู่ง่าย อาหารจานเดียว กับข้าวจานเดียว นี่ปลาหมึกหลายๆเลย เยอะๆเลย อืม อื้อหือ อืม อร่อย อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อืม เอาหอมหอม อืม อืม แล้วฟันดีด้วยเคี้ยวได้สบาย อืม อืม อร่อย ปลาหมึกล้วนๆ ใช้พริกแห้งผัดนะคะ ไม่ได้ใช้พริกสด อืม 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 อร่อยเนาะอยากกิน อยากกินอ่ะอืม ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ คลิปนี้แค่นี้บ๊ายบาย